ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับฝั่ง นครไทย ห้องน้ำใหม่นะครับ นี่เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำผู้ชายก็จะอยู่เรื่องฝั่งเหลืองๆนั่นนะ โอ้อยู่ฝั่งนี้ก็มี โอ้ชักโครกนะครับชักโครกเป็นชักโครกนะครับ นี่ 2 3 4 5นี่จะเป็นห้องอาบ ฝักบัวนะครับไม่มีน้ำอุ่น มีฝักบัว1ห้อง2ห้อง3ห้อง แล้วก็4ห้องนะครับ โอ้ห้องน้ำมาตรฐานดีนะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ <coughs> มีเจ้าหน้าที่พักอยู่ตลอดมีบ้านนี้ป้าเจ้าหน้าที่นะครับ นี่คือทุ่งแสลงหลวง ลานกลางเต็นท์ ทุ่งแสลงหลวงนะครับสะพานสลิง โอ้โหพี่กางถูกจุดเลยเนาะ เนี่ยเขาเขียนไว้จุดกางเต็นท์เนี่ย
ไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวไม่รู้
จุดกางเต็นท์เนี่ยกางถูกจุดเลยเนี่ย นะครับจุดกางเต็นท์นะแล้วพี่เขาก็กางถูกจุดเลยเนี่ย โอ้โหพี่นอนคนเดียวแบบ
ครับ คงไม่หนาวอ่ะเห็น หน้าอุทยานเขาบอก10 กว่าองศา
นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงค่ำๆหรือช่วงเช้า
น่าจะดึกๆครับ
เหรอ
ครับ เขาบอกว่า10
10 กว่าองศานี่โอ้เราจะอยู่ยังไงเนี่ย เย็นเยือกในกลางป่าด้วยเนาะ ไปพี่เขาจะพาไปดูเต็นท์ มันชื่อเต็นท์อะไรครับเนี่ย
มันเป็นเต็นท์บวกเปลครับ
เต็นท์บวกเป ถ้าเอาลงดินก็เป็นเต็นท์นะครับถ้า
ใช่ครับ เอาขึ้น
เอาขึ้นก็เป็นเป นี่มีซิปรูดด้วย โอ้โห นี่
ก็นอนได้หนึ่งคนสบายสบาย
น้ำหนักเท่าไหร่พี่เนี่ย
ผมหนัก80กว่า
โอ้โห พี่เข้าไปนอนได้
ได้ นอนได้ครับ
ทดนอนพี่ทดสอบให้ผมดูหน่อยพี่ลองนั่งดูหน่อย น้ำหนัก80นะเนี่ย นั่น เอาผ้าเหลืองๆขึ้นหน่อยสินั่น นี่ โอ้ของแท้เลยเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ข้างล่างโอ้ลีกเยอะลีกเยอะ อย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
โอ้โหสบาย
นอน กว้างครับสบาย
นี่ขอบคุณครับพี่ ตรงนี้เขาเรียกว่า วังมัจฉานะครับลานกลางเต็นท์ วังมัจฉานะครับข้างลำน้ำเข็ก ลำน้ำเข็กนะตอนนี้ก็มี2เต็นท์อยู่ข้างล่าง ส่วนผมก็ นอนคนเดียวก็เหมา ข้างบนเลยครับ ตรงนั้นเลย นึกว่าจะได้นอนคนเดียวซะแล้ว